ผมขอรับคำท้านะครับ ทั้ง 5 ท่านที่ท้าผมมานะ ท่านแรกได้แก่พี่ปอณัฐวุฒิสกิดใจนะครับผมก็ อันที่สองครับ พี่นก ที่สามครับมินพิชยา โอเค ท่านที่สี่นะฮะพี่แทนจากวงลิปตา ที่ห้าครับเฮียวีนะครับจากประเทศอเมริกาพี่ชายผมเอง ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ นี่ นางกรฉันบอกว่าขอแค่5ถังไงแกเอาถังที่6มาทำไมฮะ ผมก็อยากให้ทุกคนมาทำบุญด้วยกันเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นผมขอท้านะขอส่งต่อบุญไปให้บอสของมาสเตอร์วันนะครับพี่เอิญนะครับแล้วก็สามสาวแห่งกวนคานทองนะฮะได้แก่พี่เบนพรชิตานะครับพี่วิกกี้สุริสาแล้วก็พี่จอยลิลลานี